สบายดีทุกคน มาหาเก็บผักขะแยงน้อย อยู่แคมป์นอง แต่ก็สิลงไปเก็บอยู่ไฮ่นาตื่มเสเนี่ยมาเอาอยู่แคมป์นองก่อนแม่เพิ่นว่า มันจะมีเป็นบางจุดอยู่แคมป์นอง พอจะล้างรถล้างรถ เอารถไถมาล้างขี้ตรงขี้ตม มันบ่ได้มีถั่วไปได้แคมป์นองก็ได้ จะไปเก็บเออใบบัวป่งขึ้นมาแล้วเนาะ คำโบล่างขี้ตมโอบขึ้นสนิมค่ะ นี่ฮะ ใบบัวกำลังเริ่มป่งขึ้นมา ข่อยมาสุดก่อนยังบ่มีป่งซ้ำ อยู่ได้ป่าผักขะแยงอยู่เด้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผังนะพ่อมบอนมันจุ่มๆกันวัง ปีกายนี่ เก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปหาเก็บแถวไหนาตื่มใส่ ไปหาไว้ใส่ แกงหน่อมงหน่อไม้หรือว่าตำมักต้อง ม่วนเห็นพ่อสาดน้ำม่วน ตั้งรถไทยเอารถไทยมาคัดซีสวีวัน หลังจากแล้วให้แล้วนา โง่นหินแน่นี่เนาะเตะเอานี่พอแห้งอยู่
อาบน้ำเมื่อกี้
โอ้ บ่ได้เอาเป็ดอีนางน้อยเป็ดห่วงยางมันให้เด้ ว่าให้มันลิ่นพามันลิ่นบดบดแบบนี้ ว่าสิพาลิ่นแต่ดำนาก็บ่มีเวลาแล้วก็บ่ได้ลิ่นเลย สรุปเป็ดมิวกี้ห่วงยางมิวกี้ยังบ่ได้ลงน้ำจักเทื่อซ้ำ มื้อนี้มันบดบดมือท้องฟ้าเบิ่งนะพี่น้อง บ่เห็นแดดจักดีมื้อนี้แบบคักหลายแบบ บ่ได้อยากให้ฝนตกแต่แบบว่าอยากให้มันบดอยู่บดมือสิคัก พ่อใหญ่ตัดไม้ไปเฮ็ดหัวงัว บุเขาหัวเข้า เก็บผักก่อน เก็บผักขะแยงก่อนพี่น้องเอ้ย มันก็สิมีขี้เหงื่อแน่เพราะว่ามันอยู่แคมป์น้ำ ขี้เหงื่อน้ำนะเด็ดเอาเนาะ ก็ดึงเอาทางหากดีกว่า เด็ดเอาดีกว่ามัน เพราะว่ามัน ส่วนเงามันบ่ค่อยงาม บนใดมันงามๆจังสีดึงเอาเบิดหากเนาะ หอมคักเธอได้ผักขะแยงหน่อย ถ้ามันใหญ่ป้าเมื่อกี้ยุ้ยน้ำไปได้นะ <laughs> ไปหอดพูเลย ถ้ามันใหญ่สำได้สำหนึ่งก็กินอีกแบบหนึ่งในผักขะแยงก็ได้ แล้วก็ช่วงยามเกี่ยวข้าวก็กินอีกแบบหนึ่ง มาเด้อลูกมาเด้อ มัวบุเขาหัวหน้าหยอดทำให้นะ โอ้ไปนำเลยเอ้าเอ้าฝนบ่เมื่อยแล่นไปนำเลยเลยเอ้า โอ้ แล่นนำก้นลิบๆเบาสีหมอก เอ๊ะเบิ่งใบบัวก่อน ได้พี่น้องบัวกำลังป่งขึ้นมาอีก นะคะก็ป่งขึ้นมาได้ใบมันยังบ่ใหญ่ซะกำลังเป็นใบน้อยๆน้อยๆ ล่าสุดก่อนยังบ่ป่งมาวันนี้เริ่มป่งโผล่ขึ้นน้ำมาละ ยามนั่นนะปีที่แล้วมันออกดอกลายอยู่ได้ประมาณสองเงาสามเงานี่แหละ ออกดอกจนพอได้ตำอยู่ปีที่แล้ว แต่มันบ่แม่นบัวแป้พี่น้องเป็นบัวแดง บัวแดงสิบ่ตำกะ คล้ายๆกับบัวแบ่แหละแต่ว่ามันสิบ่อยากแซ่บส่ำบัวแบ่ปานใด ใบมันหักกระป่งขึ้นมามันยังบ่ทันเป็นดอกเนาะเพราะไข่หอยเชอรี่ แสดงว่าหอยเชอรี่นี่มันก็มี หลายหน่วยพอควรแล้วนี่นี่ไข่มันได้ไหมเห็นบ่พี่น้อง มันไข่ดุแล้วไข่มันลายพร้อมหอยเชอรี่ ไปหาเก็บผักขะแยงต่อก่อน เมื่อกี้ก็ไปน้ำโพใหญ่ละ แถวหนองก็มีเป็นบางจุดเนาะจุดมันเคยมีต้นใหญ่มันในมันคูมันจังมีพี่น้อง ถ้าแถวไฮนาน่ะแบบว่า ถ้าเกิดว่าเฮาแบบบัวไทยดำนาใส่ก็น่าจะซ้ำนี้ได้ปัน แต่นี่มันกำลังเกิดกำลังน้อยๆสำใดสำหนึ่งแล้วเฮาแบบ ไถนาดำนาใส่เด้มันก็เลยตายเบิด นอกจากแบบว่า อีกสักพักหนึ่ง มันจังมีโตเกิดมาใหม่ สั้นแล้วมันก็สีประมาณใหญ่สำคัญนี่แหละพี่น้อง ดึงเอาทั้งห้าง ส่วนมากชุมข่อยถ้าเกิดผักขะแยงน้อยมัก มักจะใส่ทั้งหากเนาะ กลิ่นผักขะแยงน้อยหอมคักลีเด้พี่น้อง มีหมักตองอยู่เดี๋ยวสิไปตำใส่หมักตองกินตอนจักหน่อย นี่พี่น้อง แถวนี้ โอ้พ่อใหญ่เมื่อกี้เห็ดหัวอยู่ เห็ดหัวซุมื้อนี่มันก็ อึดน้ำไม้เนาะไม้อึดพี่น้องเอ้ย หัวมีแต่ไม้น้อยๆมันก็ปีหนึ่งมันก็ดอกละหัวตัวใดดุหัวเนาะบุเข้าไปโลด เขาโตเก็บต่อเก็บให้มันได้หลายๆ ตำมักต้องเมื่อวานนี่โหลดบ่มีฮอดผักขะแยงอยู่เฮือน มื้อนี้มานาก็เลยมาเก็บเอา เมื่อวานนี่มิวกี้มากับพ่อมาตอนค่ำ ค่อยบ่ได้มานำ ล้างน้ำให้มันสะอาดสะอาด ช่องสมือมาหน้าเธอหนึ่งลายมือมาหน้าเธอหนึ่งเพิ่นม่วนนะเมื่อกี้ อยู่เฮือนแล้วก็เบิ่งแต่การ์ตูนเบื่อเบิ่งการ์ตูนแล้วก็ลิ้น เบื่อลิ้นแล้วก็เบิ่งการ์ตูนสลับไปสลับมาอยู่หั่นล่ะ มาหน้าแล้วมันแบบที่กว้างเพิ่นก็เล่นเบิ่งหันเบิ่งนี่เนาะ เพิ่นก็มีความสุขอีกแบบมิวกี้ก็ได้ เบิ่งได้พี่น้องขี้ดินทรายลงไปถม ถมไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆ ปะเมื่อปะลูกปะ เมื่อเที่ยงปะ โอ้ยนั่งแช่คักแท้ๆบัดนี้ ดินทรายเป็นหนังมันก็เป็นน้ำขึ้นมา บ่บ่นั่งคักเลยลูกมันเปื้อนฮะ เห็นบ่พี่น้องนุ่มนวมนุ่มนวม แล้วเราต้องมันมีน้ำซึมออกมาดิ ม่วนมักคักแล้วนี่ป้าป้ามิวกี้ป้าเมื่อปะลูกปะ มาข้ามอยู่พี่น้ำฮะเออข้ามมา เด็กงัวแล่นมาแล้วเห็นปะ เอางัวจะคมเอาเอา เอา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 
อ้าว
อืม อืมหัวคมบักด่างคนเดียวได้มองมองมองอย่าเห่าอย่าเห่า ชี้มอง ปะปะปะใส่เอาเกิบฮะเบิ่งดากเปื้อนเบิ่งมันจะขี้ดินทราย แม่จะเมื่อเที่ยงแล้วปะใส่เอาเกิบฮะ ใส่อยู่นะฮะ ห่านเห็นแดดส่องมาจากหน่อยแล้วบัดนี้ ปะเมื่อปะแดดออกแล้วปะ วังลมเด้อ วังตกคุ้มใหญ่เมื่อกี้ท่วงคุ้มใหญ่ท่วงโศกอันนี้ น้ำไหลมันเลยเป็นโศกเป็นเหว
จะดูเจ๊ชาหน่อย
อืม มิวกี้เห็นไม้ร่อนห้างไม้ร่อน มิวกี้ว่ากระดูกยัง
ยังจะลูกยัง
ไม้ลูกบ่แม่นกระดูกไม้
จะดู
ได้จังหู้ว่ากระดงกระดูกเนาะพี่น้อง
จะดูชายัง
มัน แบบว่าไม้หล่อนๆอันนี้มันก็คือๆเนาะเพิ่นก็ฮู้จักอีกได้ปะยัง ได้ผักขะแยงน้อยมาก็สิมาตำบักต้องพี่น้อง บักต้องเหี่ยวสองสามหน่วยน้อยๆส้มส้มอีหลีลองต้องโอ้ยบักอันนี้ก็มาเกามันอยู่นี่ ยังบ่ทันกิน กินข้าวสิมากินส้มก่อนแล้วมิวกี้นอนหลับแล้วมิวกี้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนกำลังตก เป็นเสื้อเลย โอ้ยฝนก็ ฝนกำลังตกแหง ยับนี้นะ นี่ยังไม่กินกับคุณตำส้ม บักหอก โอ้ ตกแหงบัด พอ ตกหนักอะไร แบบว่าก้อนเม่นก้อนเมฆแล่นกายนะพี่น้องตกแห้งอยู่น่ะแต่แต่น่าจะบ่เฮิงดอกเนาะ แต่หันแห้งแห้งแต่แห้งแบบบ่ฮอดห้านาทีซ้ำแป๊บเดียวได้หยุดเลย ว่า มันมีก้อนเมฆลายมันนี่แบบลมพัดกายไปไวๆห่านหยุดเลย แป๊บเดียวบ่ฮอดห้านาทีซ้ำ เบิ่งบักหุ่งกำลังดก เดี๋ยวจะไปกินส้มต่อ นี่ข้าวอีเลิศทุกคน กลายไปแล้วกลายไปแถวกลางบ้านแล้วหมกพริก หมักหุ่งกำลังเป็นหมาก ชมแห้งลีรอได้พี่น้องหมกตองกก เอ้า สิตื่นไวแถมเมื่อกี้ฮักกะนอนบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำ หน้าตา ครับ กินใส่ปูน้อยพร้อมแห้งแซ่บแต่ข่อยบ่ได้กินนักพี่น้อง ย่าน อันตราย เรื่องแซ่บมาปูดิบมาแล้วเนาะกินกับตำตองมา แนวมันนั่น กินผู้เดียว กินส้มได้คู่มือคู่เว้นก็มีแต่ข่อยผู้เดียวนี่แหละพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ได้เวลากินแล้วมาเด้อพี่น้องมาเด้อ นั่งกินข้าวนี่เลยพอดียังไปหาล่าง ถือไว้ <laughs> สักกระเบือ ฝนตกคู่มือช่วงนี้ค่ะ ใครแต่บ่ตกเบิดมือเบิดคืน ตกเล็กๆน้อยๆแล้วก็หย่านะแต่หาตกคู่มือ ส้มบ่มีไผปานมักต้องกงนี่ มักต้องบางต้นยังว่าส้มกับบ่ส้มขนาดนี้ส้มบ่ลีหรอ ตำต้องใส่ ลมแฮง ตำต้องใส่น้ำตาลใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาหลายๆ คำตำใส่เครื่องปรุงหน่อยๆให้ กินก็บ่ได้ความสม เออพี่น้องเด้อ ข้าวบ่ทันได้กินนี่กินส้มก่อน คำค่อยกินส้มมื้อใดไม่จะกินก่อนข้าว กินก่อนข้าวเที่ยงคู่มื้อ เพราะว่าถ้ากินข้าวแล้วมันก็สิบ่อยากเลยมันอิ่มข้าวแล้วก็บ่อยากบ่คิดอยากส้ม กินข้าวกินน้ำแล้วจะหน่อยหาเก็บผักขะแยงแถวไร่นาตื่ม ตัวเรือใส่ตำมักต้องเอาเมื่อไว้อยู่บ้านเพื่อว่าอยากใส่น้ำมงหน่อไม้เนาะ ทำยามนี่มันก็บ่อยากแล้วหมกม่วง มันก็เป็นบางยามเด้อพี่น้องเอ้ย ยามนี่บ่ได้อยากได้ส้มหมกม่วง กินส้มหมกต้องพอมะขามใหญ่อีกจักหน่อยก็อยากมะขาม มะข้อบ่มีปีนี้ปีที่แล้วมะข้อมันดกปีนี้เลยบ่มีมะข้อ ถ้าเกิดว่ามีมะข้อยามนี่มันกำลังเริ่มสุกแต่ยังสุกบ่คักแต่ก็พอกินได้นะ โอเคพี่น้อง เชื่อบ่สำนีของบ่เรือ ว่าอันนี้มันมีในมันพร้อมเด้ ขอบคุณเบิร์ดสกูสคนไปเลยเด้อคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง